เปิดประวัติอัยยวัฒน์ ศรีวัฒนประภา ซี อี โอ King Power ผู้สารงานต่อปณิธานของคุณพ่อวิชัย หลังปิดสนาม King Power Stadium เพื่อคุกเข่าขอแฟนสาวแต่งงานอย่างยิ่งใหญ่ ทำให้ชื่อของว่าที่เจ้าบ่าวอย่างอัยยวัฒน์ ศรีวัฒนประภา กลายเป็นที่สนใจของชาวเน็ตอีกครั้ง เราจะไปทำความรู้จักกับต๊อบอัยยวัฒน์ ซี อี โอ ผู้มุ่งมั่น แห่งกลุ่มบริษัท King Power และประธานสโมสรเลสเตอร์ซิตี้ ผู้สานต่อปณิธานของคุณพ่อผู้ล่วงลับ อัยยวัฒน์ ศรีวัฒนประภา ชื่อเล่นต๊อบ คือนักธุรกิจชาวไทย ซี อี โอ กลุ่มบริษัท King Power และประธานสโมสรเลสเตอร์ซิตี้ เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม สองห้าสองแปด เป็นบุตรชายของนายวิชัยศรีวัฒนประภา หรือเจ้าสัววิชัย เจ้าของธุรกิจร้านค้าปลอดภาษีอากรรายใหญ่ที่สุดของไทย ซึ่งเสียชีวิตจากเฮลิคอปเตอร์ตกเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด คุณต๊อบจบการศึกษาระดับประถมและมัธยมจากเซนต์คาเบรียล จบปริญญาตรีสาขาผู้ประกอบการบริหารธุรกิจวิทยาลัยนานาชาติ มหาวิทยาลัยกรุงเทพ ปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์จากคณะบริหารธุรกิจ มหาวิทยาลัยเดอมองฟอร์ดประเทศอังกฤษ คุณต๊อบมีความสนิทสนมกับพ่อมากที่สุดในบรรดาลูกทั้งหมด เนื่องจากขณะที่พี่ทั้งสามคนไปศึกษาในต่างประเทศ ซึ่งช่วงเวลาที่ King Power เติบโตสูงสุด ทำให้คุณต๊อบมีโอกาสได้ทำงานในทุกแผนกของบริษัท เรียนรู้การบริหารกิจการ จนกระทั่งปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง เขาได้ก้าวขึ้นดำรงตำแหน่งประธานเจ้าหน้าที่บริหารกลุ่มบริษัท King Power หลังสูญเสียคุณวิชัย จากอุบัติเหตุเฮลิคอปเตอร์ตกเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด คุณต๊อบก็ได้ก้าวขึ้นมาบริหารกิจการสานต่อจากพ่อของเขา ไม่ใช่แค่ด้านธุรกิจเท่านั้น แต่คุณต๊อบยังสานต่อปณิธานด้านกีฬา โดยการดำรงตำแหน่งประธานสโมสรเลสเตอร์ซิตี้ และประธานสโมสรโอเอสลูเวน ซึ่งสามารถทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม โดยในปี หกสี่ ทีมเลสเตอร์สามารถคว้าแชมป์ เอฟ เอ คัพในฤดูกาล สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบเอ็ด ได้เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์สโมสร อีกทั้งยังคว้าแชมป์ฟุตบอล เอฟ เอ Community Shield สองพันยี่สิบเอ็ด ได้เป็นสมัยที่สอง ในช่วงการระบาดโควิด สิบเก้า ทำให้การเดินทางและการท่องเที่ยวต้องหยุดชะงักลง และมีการใช้มาตรการล็อกดาวน์ ทำให้สนามบินและร้านค้าปลอดภาษีอย่าง King Power ไร้ผู้คนแวะเวียนไป ซึ่งทำให้คุณอัยยวัฒน์ต้องทำการรีแบรนด์ครั้งใหญ่เพื่อพัฒนาธุรกิจ และรุกระบบการสั่งซื้อสินค้าออนไลน์ เช่นเดียวกับการดูแลชีวิตความเป็นอยู่ของพนักงานกว่าหมื่นคนของบริษัท แม้จะไม่สามารถสร้างยอดขายได้เทียบเท่ากับในสถานการณ์ปกติ แต่ King Power ก็สามารถทำให้พนักงานได้เรียนรู้ทักษะใหม่ๆ แล้วตัวรอดจากสถานการณ์ที่ยากลำบากได้สำเร็จ รู้จักออย นันทิสา เจ้าของหัวใจต๊อบอัยยวัฒน์ว่าที่สะใภ้เลสเตอร์ เป็นข่าวใหญ่ในหน้าสื่อไม่น้อย หลังจากคุณต๊อบอัยยวัฒน์ ศรีวัฒนประภา ทายาท King Power และประธานสโมสรเลสเตอร์ เซอร์ไพรส์คุกเข่าขอแฟนสาวออยนันทิสา ตันยงเวท แต่งงานแบบสุดโรแมนติก กลางสนามฟุตบอลในประเทศอังกฤษ หลังคบหาดูใจกันมานาน เจ็ด ปี หลายคนคุ้นหน้าคุ้นตาของคุณต๊อบอัยยวัฒน์เป็นอย่างดี วันนี้เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับคุณออยนันทิสา ว่าที่สะใภ้เลสเตอร์ซิตี้คนนี้เธอเป็นใคร สำหรับออยนันทิสาดีกรีไม่ธรรมดา เป็นทายาทผู้ผลิตและจำหน่ายชุดนักเรียนตาท็อปสัน ทำงานคลุกคลีอยู่ในแวดวงแฟชั่น เรียนจบจากสาขา Raffles International College Thailand และปริญญาตรีใบที่สองสาขาแฟชั่นมาร์เก็ตติ้งที่มหาลัยเดียวกัน เรียนจบมาก็สร้างแบรนด์เสื้อผ้าเป็นของตัวเองกับเพื่อนสนิทโดยใช้ชื่อว่าลาเทียและทิสาบายนันทิสานั่นเอง ปัจจุบันยังเบนเข็มมาโฟกัสธุรกิจของครอบครัว ทำให้ดูเรื่องของสต็อกและสินค้าและการตลาด เซซาเล่ คาซาเด้เชื่อว่าทีมแสดงเห็นแล้ว พวกเขาสามารถเล่นได้อย่างหลากหลายรูปแบบในเกมคืนวันอังคารที่เฉือนชนะซันเดอร์แลนด์ หนึ่งศูนย์ ฤดูกาลนี้เลสเตอร์มักจะเจอกับคู่ต่อสู้ที่มาเล่นเกมรับต่ำที่ King Power Stadium แต่ทีมผู้มาเยือนอย่างแมวดำเป็นทีมที่เล่นและเปิดเกมรุกอย่างดุดันเข้าใส่ที่ฟิตเบิร์กสตรีทเวย์ อย่างไรก็ตามลูกโหม่งของเจมส์จัสตินก็พาทีมคว้าชัยชนะนัดที่ สิบสอง จากการเล่น สิบสาม นัดไปได้ ชัยชนะนัดนี้ช่วยทีมเพิ่มช่องว่างนำห่างอิปสวิชรองจ่าฝูงไปได้เป็น แปด คะแนน และยังรักษาสถิติในรายการนี้ต่อไป ด้านเซซาเล่ คาซาเดมิดฟิลด์ดาวรุ่งอิตาเลียนให้สัมภาษณ์ พอใจกับคุณภาพที่เลสเตอร์แสดงออกมาในเกมวันนี้ มันมหัศจรรย์มากที่ได้ลงเล่นเกมนี้ พวกเราแสดงเห็นแล้วว่าพวกเราเล่นกันได้อย่างอดทน เราเล่นเกมรับได้ดีเช่นกัน ดังนั้นนี่จึงเป็นชัยชนะที่ยิ่งใหญ่มากสำหรับเรา มันเป็นเกมที่แตกต่างออกไป พวกเขาเล่นได้ดุดันมาก แต่เราแสดงเห็นแล้วว่าเราเล่นกันอย่างอดทน วันนี้ทุกคนพยายามกันอย่างมาก เราจึงแฮปปี้ที่เราชนะได้ในเกมนัดนี้